สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับพี่น้องอสมวันนี้ วันที่ 29 เมษายน 2567 เที่ยงตรงครับ ขอให้พี่น้องอสมทั่วประเทศรับประทานอาหารเที่ยงวันนี้ให้อร่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้มาแจ้งข่าวพี่น้องอสมเป็นข่าวดีครับ ข่าวอย่างเป็นทางการครับวันนี้ ที่ Facebook กรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ หรือว่า Facebook ของกรมสบสกระทรวงสาธารณสุขครับ ได้ขึ้นข่าวแจ้งพี่น้องอสมว่า พี่น้องอสมจะได้รับเงิน 8,000 บาทครับในเดือนพฤษภาคม 2567 นี้ โดยเป็นค่าป่วยการของเดือนเมษายนนะครับ 15 พฤษภาคมนี่เป็นค่าป่วยการของเดือนเมษายน 2,000 บาทนะครับ รับวันที่ 15 พฤษภาคม 67 นะครับ และอีกส่วน 6,000 บาทก็คือตกเบิก 6 เดือนย้อนหลัง เดือนละ1,000 6 เดือน ก็คือค่าป่วยการของเดือนตุลา66 ถึงมีนาคม 67 6 เดือนอีก 6,000 ก็รวม จะได้รับเงิน 2 ส่วนนี้ในวันที่ 15 พฤษภาคมรวมเป็น 8,000 รายละเอียดพี่น้องอสมไปกดดูลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ได้นะครับ เมื่อเวลา 8:15 น.กรมสบสได้โพสต์ครั้งที่ 1 เป็นเกี่ยวกับการเบิกจ่ายค่าบริการอสมเดือนละ 2,000 บาท และมีรูป flowchart ให้ดูด้วยนะครับ และต่อมาเวลา 8:16 น.ก็โพสต์อีก การเบิกจ่ายงบประมาณตกเบิกย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ค่าบริการของใหม่เมษายน 2,000 นะครับ ก็มีรูปภาพประกอบด้วย ลิงก์ข่าวทั้ง2ลิงก์ข่าวของกรมสบสหรือว่ากรมสนับสนุนบริการสุขภาพที่โพสต์ข่าวทาง Facebook วันนี้ จะแนบลิงก์ข่าว Facebook 2 อันนั้นไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ ให้พี่น้องอสมไปอ่านดูรายละเอียดนะครับ ก็เมื่อกรมสนับสนุนออกมาโพสต์ทาง Facebook อย่างนี้แล้วก็แสดงว่าพี่น้องอสมได้เงินแน่นอนวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ 8,000 ครับ เป็นค่าบริการของเมษายน 67 2,000 และตกเบิก 6,000 6 เดือนตุลา66 ถึงมีนาคม 67 ครับ แจ้งข่าวพี่น้องอสมไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ